เร็วแม่ผมหิวผมหิว ไป อ่า นี่โอ้ตาเลือกตาเลือกครับโอ้ผมหิวครับแม่ผมหิว
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ
สวัสดีครับพบกับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม ก็วันนี้มาตอนเย็นนะครับผม มาดู จ่อยเราเขาเล่นอะไรครับหล่อลื่นครับหล่อลื่น เฮ้หูเลยเหรอคันจับโทรศัพท์หูเลย เดี๋ยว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 จะโดนฝึกเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนฝึกเดี๋ยวจะโดนฝึก เฮ้ย เอาเต้นให้เราเต้นหน่อยเร็วเอาเต้นให้ดูหน่อยเร็ว เอาเต้นโอ้ไม่ใช่สาวโอ้แม่เขาเต้นนู่น อาจอยเต้นก่อนจอยเต้นอาจอยให้จอยเต้นเถอะสาว อีละให้อาจอยเต้นให้จอยเต้นให้ลูกเต้นให้ลูกเต้นลูกโอ้ย เอาเลยตาเหลือกเร็ว อาตาเหลือกอาตึงตึงอาตึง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 เอาเร็ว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  เอาเลยตาเหลือกเร็ว ตาเหลือกเร็วตาเหลือกเร็ว เออตาเหลือกเต้นบอสาวบ่เต้นสาวบ่เต้นให้ตาเหลือกเต้นเร็ว ติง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 อะไรตาเหลือกเลยว้ายอ่ะผมไม่เต้นกับพ่อผมหิวข้าวผมหิวยา ผมหิวอ้อยพ่อ เทืองเทืองนี่ อืมไม่สนโลกครับผมจะเล่นอย่างเดียวอือ ผมจะเล่นคนเดียวครับพ่อ พ่อให้ผมทำอะไรผมไม่ทำหรอกผมจะเต้นอย่างนี้เออนอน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  เฮ้ย อ่ะ ครับเอาเอาเอานี่นี่ วันนี้ขี้ทั้งวันเลยครับผม ขี้เป็นโอ้โหเป็นการ <coughs> ระบบขับถ่ายเขาดีมากเลยจอย ขี้นี่โอ้โหเกลื่อนเลยครับนะเกลื่อนเลยขี้เขา เพิ่งเอาออกเมื่อกี้ครับ วันนี้ถ้าเฉพาะวันนี้ที่เอาขี้จอยทิ้งเนี่ยประมาณห้าหกรอบครับ เยอะมาก ระบบขับถ่ายนี่เขาเยี่ยมเลยครับ เห็นบ่จอย เห็นบ่หลานบ่ เฮ้ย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  สวัสดีครับแม่แม่ครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับกันสวัสดีครับแม่แม่ครับ เอาครับเร็ว เฮ้ย เฮ้ยอ่าผมตาเหลือกนะครับแม่ว้า แม่ครับผมตาเหลือกนะครับแม่นะครับ อ่า เฮ้ยอู้ ตาเหลือกกับเขาครับตาเหลือกกับเขา ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ฮะ จะดึกพ่อเหรอฮะจะดึกพ่อไง ภาษาไทยแปลว่าจะปานะครับผม ภาษาลาวก็ว่าดึกนะฮะ เฮ้ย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 อ๋อตะเลือกตะเลือก เฮ้ย เฮ้ยนี่ นี่ ร่างกายอยากปะทะครับพ่อผมร่างกายอยากปะทะครับนี่ ตะเลือกตะเลือก อืม สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับผม โอ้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 หิวแม่ครับผมหิวผมหิว โอ้ผมหิวผมหิว ทำได้ทุกอย่างครับจอยเราโอ้ยอย่าเออ เออ เออหลับหลับหลับโอ้หลับโอ้ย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  เอาเต้นอีกเต้นอีกเต้นอีก นักขี้ผู อะไรเร็วแม่ผมหิวผมหิว ไอ้ อ่า นี่โอ้ตาเลือกตาเลือกครับโอ้ผมหิวครับแม่ผมหิว อือหืออือหืออือหือตกแล้วลูกตกแล้ว นี่นี่ <coughs> เอาแล้วครับ ก็กินวะเช้าก็เครือครับ เย็นก็เครือหนึ่งครับ กินให้รู้ว่าเป็นกล้วยนะลูก
เรียกป้านี่มันไม่อื้นลึก
อะไรอื่นหรือ
ว่าได้ยำแล้วเนาะ
โอ้ยกล้วยสำนีนี่ไปยำ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้กับช่องน้องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องแม่จันทิพย์แม่แม่จ่อยนะครับ ก็ เอ่อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับเราเพื่อ ถ่ายคลิปในคลิปคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับทุกทุกท่านนะที่ พากัน กดไลค์ให้นะครับโอ้นี่ครับผม เอาเอาเป่าเป่าเป่าเลยเป่า เป่ายกเต้นเป่าเป่า ฮีฮี ปะ เป่าซะเป่า เออเป่า เป่าเป่า เป่าเก็บเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเออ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  เออเป่าเออเป่าเออเป่ เป่าเป่าเป่า เป่าเลยเป่า มันเป่าดอกพันแม่นอาย เอายกเป่าเป่าเป่าเต้นเป่าเป่า เออ เออเออ โอ้โอ้อัน โอ้ หมอนี่ก็เห็นก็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 มาเลยนะอ่าซีตา นี่ครับบริการเราก็มานะครับ เออยกบกขึ้นแล้ว ผมยกคิโปไม่ขึ้นแล้วแม่ ผมหิวตอนนี้ผมหิวครับ เป่าจังไหนคนสิกิน ดูครับดูงานน้อยๆนะครับโอ้โหงานน้อยๆนะครับงานน้อยๆบนสูงเป็นอยู่ เนื้อบโดนดอกเสียให้เฮ็ดเก็บเงินให้สูงแล้วเด้เนี่ยมันใหญ่แล้ว อากาศก็ร้อนนะครับผมจะฝากฝากแม่แม่ เอฟ ซี รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมอากาศร้อนมาก แล้วก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมไหนจะร้อนไหนจะหนาวไหนจะฝนตกนะครับผมด้วยความห่วงใยจาก บ้านพลายบุญหลายจ่อยนะครับผม ก็ วันงานช้างไทยนี่ก็จัดอลังการ นะครับผมแต่มาจัดอยู่ที่ศูนย์คดนะฮะ ช้างประมาณเกือบ แปดสิบเชือกนะครับเกือบนะครับผมเกือบแต่ไม่ถึงนะครับเพราะว่าก็มีช้างตกมันช้างแม่ลูกอ่อนแล้วก็ช้าง ตื่นนะครับที่ไม่ได้มาร่วมงานนะครับผม ก็ เอ่อรอดูไลฟ์สดเลยกันได้เลยนะครับผม ในวันที่สิบสามนะครับสิบสามมีนานะครับผมก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามให้ด้วยนะครับผม <coughs> ก็จะมีชาวช้างเขาจะถ่ายให้ดูกันหลายๆช่องเลยนะฮะ ครับผม โอ้ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้กับช่องพลายบุญหลายจ่อยด้วยนะครับผม อยู่ดีกันมีอยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับเด้อ บ่เจ็บบ่ไข้ครับผม อ่ ก็ มีข่าวสารอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม <coughs> จากพลายช่องบ้านพลายบุญไหลนะครับพลายบุญไหลจ่อยนะครับผม ขอบคุณนะแม่ เอฟ ซี นะครับทุกการติดตามนะครับผมที่ทั้งมาดูไลฟ์สดแล้วก็มาดูคลิปที่เราอัปโหลดให้ดูนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆ ใครที่คิดการคิดจะไปไหนเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม ครับ วันนี้ ครับ โอ้เด็กน้อยก็เยอะครับผม หน่อยหน่อยเอ้ย เดี๋ยวผมจะพยายามหัดเขาไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะ ค่อยๆหัดทีละท่าทีละท่าเอา ครับผมก็สวัสดีครับผมยังไงก็ ขออ่าจบเพียงการอ่า อ่าถ่ายแค่นี้นะครับผมโอ้ยพูดไม่ถูกนานๆได้ถ่ายที ขอบคุณนะครับ